เอากลับสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคน มื้อนี้ครับบ่ได้ไปทางไหนนะอยู่เฮือน แต่ว่าเฮาสิมาเฮ็ดตัวนี้นะทุกคน เฮ็ดกะโหล ดักปลานะ นี่ ตัวนี้เป็นตัวเก่าที่เฮาใส่หลายปีนะทุกคน ตัวนี้ได้ สี่ห้า ปีนะ แต่ว่าเฮาเก็บไว้ในเฮือนเพราะว่าตัวนี้มันขาดนะทุกคนตัวนี้ขาดก่อนนะ ก็เลยสิมาใส่ใหม่ เส้นตัวนี้ งามันก็ตามความต้องการของผู้ใดนะแต่ว่าเฮามักอ่อนเฮาก็เจีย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 ให้มันบางๆนะทุกคนมันก็อ่อนดีนะ แต่เฮามักซำนี่นะพอดี บ่อ่อนเกินไปนะทุกคนนั่นอ่อนหลายมันออกนะ นี่ซำพอดีงามนะทุกคน เถิงเติบนะตัวนี้ เดี๋ยวเฮาสิมาเฮ็ด ที่จริงเฮาว่าสิเฮ็ดหลายๆนะทุกคนเฮ็ดตัวสี่นิ้วก็มีนะ แต่ว่าเฮา บ่ได้เฮ็ดไว้ทุกคนตัวนั้นอยู่หน้าเบิดนะ ส่วนตัวนี้ก็เฮ็ดตัวขอบมัน เวลาเราเฮ็ดบ่ให้มัน อิหยังถือว่าพยายามเสาะทาเบิ่งในคลิปนั่นแหละ นี่ ส่วนตัวนี้ของสี่นิ้วทุกคน ตัวนี้ท่อสี่นิ้วนะ แต่ตัวนี้เอาไว้ก่อนที่เขาสิเฮ็ดตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นท่อหกนิ้วนะ ท่อหกนิ้วของเราบ่รู้ว่าคือท่อเท่าไหร่นะ บ่ฮู้นะฮู้แต่ฝั่งไทยนะทุกคนเพราะว่าเราเคยใช้ ใช้งานเกี่ยวกับอยู่ไทยนะว่าเราเฮ็ดงานก่อสร้างหรือว่าเฮ็ดงานพวกระบบประปงประปานี่พอรู้อยู่นะทุกคน ส่วนหลายเอิ้นแต่ ทางนั้นนะ คันคือฝั่งลาวเขาเอิ้น ที่จริงมันก็มีบอกหั้นแหละในท่อนะท่อยี่สิบห้าหรือว่าท่อ ยี่สิบแล้วแต่อันนั้นนะ แต่เราบ่ค่อยถนัดทุกคนบ่ได้ค่อยเอิ้นแนวนี้ เพราะว่าอยู่ไทยลูกพี่เพิ่นก็พาเอิ้นแต่พวกคือจังจั่งซี้ก็สี่นิ้วนะทุกคนท่อสี่นิ้ว ท่อสี่นิ้วนี่ก็ จักเอิ้นท่อเท่าใด มันสิมีเขียนบอกนะนะ ในอันนั้นในท่อน่ะมันสิมีเขียนบอกอยู่ ท่อสี่นิ้วเราเคยเอิ้นแต่อยู่ไทยก็ยังท่อ สี่หุ่นกับท่ออันนั้นทุกคน ทางลาวเราสี่หุ่นน่าสิแม่น บ่รู้นะ สี่หุ่นหกหุ่น แล้วหนึ่งนิ้ว นิ้วครึ่งนิ้วสอง สองนิ้วสามนิ้วไล่ไปนั่นนะส่วนหลายเราเคยเอิ้นแต่นั้นนั้นเพิ่น คืออยู่ลาวนี่บ่รู้นะ รู้แหน่นิดหน่อยอะไรเห็นเขาเขียนบอกอยู่ในท่อแต่เราก็บ่ค่อยแบบว่ามันบ่ได้ติดปากทุกคนบื้อ อยู่พุ่นเราเฮ็ดงานประจำคุมื้อคุเว็นเราเคยเอิ้นแต่สี่นิ้วหกนิ้ว จังซี้หรือว่าสี่หุ่นหกหุ่นจังซี้เคยเอิ้นจังซั้นแต่มันติดปากทุกคน แต่ตามที่เขาให้มันถูกอีหลีก็ ในท่อน่ะเขาเขียนไว้อยู่นะ แต่ตามหลักงานใช้งานจริงๆส่วนหลายเอิ้นแต่สี่หุนหกหุน ท่อหนึ่งนิ้วจังซี่สองนิ้ว สองนิ้วครึ่งจังซี่นะทุกคน เอาบ่เว้าหลายอย่าห่างเดี๋ยวสิมาเฮ็ดตัวนี้ก่อน นี่ <coughs> เฮ็ดพอได้ไปใส่อยู่ภูนะทุกคนเวลาเราไปพอได้ยาม เอาแบบทีดีทุกคน นี่แบบทีดี เราต้องมาวัดขนาดท่อก่อน แล้วมันเท่าใด ปึ๊บนี่ห่อนี้ทุกคน ห่อนี้นะ แล้วห่อกับมัน นี่ ให้มันขนาดกัน นี่ดูดไปเลยป่ะนี่ นี่ โอ้โหเกือบแม่นตัดผิดแต่ว่านี่มันต้องถืออยู่พี่ เห็นบอก นี่แหละการถือเห็นงานจังซี่แหละต้องเบิ่งแล้วเบิ่งอีกนะทุกคน ถ้าบ่ผิดแน่ๆเลยนี่ มันต้องอยู่พี่ เฮ้ย เกือบแม่นตัดผิดนะ นี่มันต้องอยู่นี้ นี่เราตัดไปตามนี้ กระเทือนมันบางนะ สาเหตุที่บ่ได้ขึ้นปลาก็คือเราถามิมนะทุกคนสั่งมิมมาใหม่ เพราะมิมตัวเราใส่ปัจจุบันนี่คือตัวนี้เนี่ยนะ แบบไม่ลบมันก็ลบ บันทึกไปบางทีก็ บ่ได้จัดเก็บนะทุกคนเข้าไปใน ถอดมิม กล่องที่เราถ่ายไปใส่ในโทรศัพท์นี่ก็คือ วิดีโอที่เราถ่ายนี่ ลบเบิดนะ <coughs> ก็เลยถามิม สั่งมาแต่เพิ่นแหละ ราคาก็คือสมเหตุสมผลอยู่ดอกคือสิบ่ นี่ทุกคน เดี๋ยวสิหยิบนำมันนี่ <coughs> ส่วนตัวนี้เราก็จะใส่สองอัน ใส่บนนี้อันหนึง ใส่บนนี้อันหนึง เราสิหยิบอันนี้ปากมันก่อนนะ มาตัวนี้เราจะเอาตัวนี้ใส่นะทุกคน นี่ ตามที่เราต้องการเลยเราสิใส่บนใดใส่ไปเลย ส่วนเราต้องการบนนี้นะ นี่ ตัวนี้เป็นตัวค้ำไว้นะทุกคน นะ เดี๋ยวเราจะยิบบอลนี้ไว้ก่อนนะทุกคนบ่ให้มันล่มนะ เดี๋ยวจังจะมายิบตัวนี้ไป
จะเห็นยัง
จะไปจะกินบ่ป่า
จะซื้อไปใส่อยู่ใส่
ใส่เนื้อนมันสิมีตี้ป่า ก็ใส่แถวมันมีอีกพู้นแหล้วอะ เฮ็ดยากแน่จะน้อย แต่มันก็ใส่ได้ดนนะทุกคน แค่ว่าผู้ใส่แล้วเก็บไว้แน่หั่นก็ห่วย ได้อยู่แล้ว สองสาม ปีนะทุกคน
บอกถึงเห็นยังเขาบอกถึงเจ้าหันใส่เคยเก็บที่เถือ
คอยไม่เต็มไม่เท่านะเก็บไว้ สวัสดีสามสี่ปีนะทุกคนตัวนี้จึงได้เพนะ เพแต่ตัวนี้ได้นี่ตัวนี้หันยั่งนะกะโหลมันนี่ปากมันนี่ เราเก็บมาไว้อีกกะโหลมันนี่ปากมันนี่หันควายทิมแล้ว ก็เลยเก็บมาใส่ต่อ <laughs> เพราะมันยังใส่ได้อยู่ <coughs> แต่ตอนนี้เขาวางหันเขาปาดมันมันบุคักนะทุกคน มันยังห่างนะ ปลาใหญ่ได้อยู่ ปลาซิวนี่ออกขึ้นนะทุกคนบ่ได้นะปลาซิวนี่ ถ้าว่าอยากได้ ทุกอย่าง ทุกประเภทเลยนี่ก็เฮ็ดทีๆนะทุกคนปาด ปาดทีๆนะ ส่วนเฮาปาดผิดนะทุกคน ส่วนตัวนี้เอามาแต่ไทยพอแหละ เพราะว่าทอ พวกนิ้วอยู่บ้านเฮานี่ มีอยู่ดอกเขาขายแต่ว่าเฮา มันบ่พอสิลงทุนไปซื้อปานนั้นดอกเป็นเส้นว่ามันเส้นสิถูกๆเด้ ส่วนตัวนี้เศษที่เฮาเอามาจากไสงานนะทุกคน เศษที่เฮาใส่แล้วมันเป็นเศษนะ เขาก็เลยเอามาใส่ ก็เลยมาอันนั้นเอานะทุกคน <coughs> นี่บ่มีอย่างหยังเฮ็ดไปนะ เวลาว่างๆ
ไป
ไปล้างขี้ให้ลูกคั่น
เจ้าหาบ่ไปล้างให้ลูกเจ้าหาเอิ้นแต่คอย
คนหน้าบด
อืม
แม่หน้าบดเดี๋ยวแม่
ไปสิปาหัวจ้ะ
ปลาโลดก็บ่ได้แค่จะดอก
แม่ หน้าบดเดี๋ยวแม่
น้ำเบิดบ่ล่ะ
เออ
เออไป
ก็อยากกิน อุ้ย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 โอ้โหโซ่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 
ไปไปไป
ไปเนี่ย
คอยหาแนวเฮ็ดให้เจ้าอันนี้ เจ้าไปกินบ่ป่า
บ่ได้อยากป้าเจ้าป้ากบบ่ได้ตายย้อนเจ้า
โอ้ยังมาว่าปลากบปลาเจ้า ช่วงนี้เป็นช่วงจำศีลเฮ็ดบุญหลายๆ
เขาพรรษาบ่
จ้ะจ้ะ เห็นบอกเขาได้หมูป่ายุ่งยุ่งๆคอยเบ้าบ่ทันละอยาก ยิง ไปเที่ยวนี่บ่ต้องห่วงไปเที่ยวนี้เอาแน่นอนนะ ถ้าเบิ่งรถ จนทางหน้าเฮาสิยิบประมาณนี้นะ บ่ได้ซีเรียสนะทุกคน นี่ ตัวนี้ก็บอล หูหิวนะทุกคน ส่วนปากงามันก็สิประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นไว้อยู่ภูเลยนะตัวนี้ใส่ไว้น้ำหอง เวลาไปพอได้ยามนะปลากังคือจะถือดีนะทุกคน ทางล่างกันประมาณนี้ ดึงตัวนี้ออกมาเนี่ย ก็คือแก่ได้เลยนะนี่ เอาพับไว้ประมาณนี้นะ ส่วนตัวนี้เขาก็จะปลูกไว้นะทุกคนบ่ให้มันเอียงบ่ให้มันเซ่นะ ประมาณนี้แหละเอาโอเคนี่ทุกคน กระโหลกเขา แล้วไปที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ นี่ทางหน้านะทุกคน ส่วนนี้ทางหลังนี่ เขาจะเอาไปใส่ปลายจะพูนะทุกคน ส่วนตัวนี้ทาง ตัวนี้เชือกนี่เขามัดไว้นะทุกคน เวลาเขาเสียเอาเลยยาวเขาดึงตัวนี้นะ ดึงสองอันนะทุกคนส่วนสองอัน อ่าออกได้นะ นี่ เวลาจะมาเขาก็ดึงตัวนี้คือเก่า ดึงส่วนนี้พับไปคือเก่านะทุกคนนี่ นี่แล้วก็พับไปนะ ตัวนี้คือกัน เอาง่ายๆนะทุกคนตัวนี้ พวกที่ขโมยเห็นกะคือสิยิ้มหวานนะทุกคนเพราะว่ามันเอาง่ายนะ คันสิเอาแบบยากๆก็คือให้เอาทางนี้ทุกคน เวลาสิเอาเขาก็ต้อง ดันตัวนี้ลงแล้วก็เทลงมานะ แต่นี่ให้เฮ็ดให้เอาแบบง่ายๆเลย ถ้าว่าคนอยากมันออกก็ใส่เพิ่มอีกอันนึงนะ แล้วก็อันนี้ไว้นะแต่ส่วนนี้มันก็บ่ออกกันนั่นยังมันสิไป ซูซี่ปานนั้นแต่ยังสิเฮ็ดเพิ่มนะเฮ็ดพวกสี่นิ้วนี่ นี่พวกท่อสี่นิ้ว แต่ว่าท่อสี่สิบนะคันว่าจำบ่ผิด สี่นิ้วนี่สิแม่นสี่สิบนั่นแหละ นี่ทุกคน ตัวนี้โอ้ใส่ได้ดนนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นท่อนานะ ท่อนาแล้วเรามาเจียตัวนี้นะทุกคน เจียให้มันบางให้มันอ่อนนะ งามันจะบ่แข็งเกินไปนี่ ถ้าอ่อนเกินไปมันก็บ่ดีนะมันออกคืนนะ ซ้ำพอดีพอดีตามมา โอเคนี่ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นนะทุกคน ยังสิเฮ็ดเพิ่มอีกว่างๆก็เทินมาว่างมานี่ ก็โอเคนะตะข่ายเนี่ยก็ บ่แพงนะ ซื้อมาใส่แบบตาม คนมัก ถ้าคนบ่อยากได้ปลาน้อยก็เอา ที่มันห่างๆกว่านี้นะปลาซิวออกได้เอาแต่ตัวใหญ่ๆ ส่วนเฮาปลาซิวปลาหยัง เอาเบิดทุกคน ก็เลยเลือกเอาที่ ตะข่ายทีนะทุกคน เอาโอเคนะคลิปนี้บ่มีหยังหลายก็สิจบเพียงเท่านี้แหละ จะได้ก็ถ้าติดตามกันคลิปต่อไปนะทุกคนสิขึ้นป่าเร็วๆนี้แหละถามอิมก่อน